School idol สุดหล่อประจำสัปดาห์นี้เป็นหนุ่มตี๋ดัดฟันจากรั้วโรงเรียนอัสสัมชัญมัธยมชายล้วนชื่อดังย่านบางรัก จะน่ารักขนาดไหนไปรู้จักเขากันในช่วง S Play School Idol
สวัสดีครับ ชื่อสุรชัย แซ่เตียครับ ชื่อเล่นชื่อตี๋ เรียนอยู่อัสสัมชัญชั้นม.5 แผนการเรียนศิลป์คำนวณครับ นิสัยส่วนตัวผมนะครับ เป็นคนขี้อายนิ่งๆ แต่ใจเฮฮาคนเฉพาะกลุ่มเพื่อนสนิทครับ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลไปแข่งงาน9สถาบันในเครืออัสสัมชัญนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ ผมเคยเอาหนังสือเพื่อนไปแอบ และเพื่อนก็ไม่มีเรียนหนังสือวิชานั้นครับ ผมเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ผมจะปิดตาชูตบาสให้ลงห่วง ถ้าไม่ลงผมวิ่งลานแดง9รอบครับ
ระยะทางเกือบ 2 เมตร แล้วต้องปิดตาชูตบาสน้องตี๋จะทำได้ไหม ไปลุ้นกันครับ เก่งแบบนี้รายการรถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบตำแหน่ง School Idol ประจำโรงเรียนอัสสัมชัญและ gift set จาก S Play หอมอร่อยจริงจังให้ไปดื่มเลย ถ้าคุณเคยกรี๊ดให้กับ School Idol เหล่านี้ ปีนี้เตรียมพบกับ S School Idol 2016 โรงเรียนไหนใครหน้าตาดี กีฬาเด่น เราจะเฟ้นหามาให้ได้กรี๊ดกัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการโหวต S School Idol of the Month และยิ่งไปกว่านั้นกับการเฟ้นหาที่สุดของที่สุดของ School Idol กับ S School Idol of the Year ไม่ได้ให้โหวตกันเปล่าๆปลี้ๆเรายังมีเงินรางวัลมาให้สำหรับทั้งคนโหวตและคนถูกโหวตติดตามกติกาและวิธีการโหวตได้ที่ www.facebook.com/schoolbusfb